หากเติบโตในที่ทำงาน คุณต้องทำตัวเองให้มีความสุขหนึ่งเทคนิควันนี้นะครับ หน้ากากซอโร่ จะมาสอนคุณให้รู้จักวิธีการควบคุมตัวเองให้มีความสุข หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Temlife นะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่สามนะครับ ต่อเนื่องมาจากสองวิดีโอแรกที่พูดถึงความสุขในที่ทำงานจะทำให้คุณเติบโตขึ้น รุ่งเรืองขึ้นได้รับการโปรโมทมากขึ้นนะครับ มาจากหนังสือของคุณ shawn achor เรื่อง happiness advantage นะครับ คุณ shawn achor พูดไว้ในหนังสือนี่ว่ามันมีสามปัจจัยที่ทำให้คุณมีความสุขได้ในที่ทำงานอย่างที่หนึ่งคือมองโลกในแง่ดีนะครับ เราพูดเรื่องนี้แล้วในคลิปวิดีโอนี้นะครับสองคือการช่วยเหลือสนับสนุนคนอื่นในที่ทำงานนะครับ แล้วก็พูดแล้วเหมือนกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ลองกลับไปดูนะครับถ้ายังไม่ได้ดู ที่สามนะครับที่เราจะคุยกันในวันนี้ ซึ่งนั่นคือ ความรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยมีความสามารถในการควบคุมชีวิตผลลัพธ์ผลงานของคุณได้มากหรือน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่พบว่างานในชีวิตการทำงานเนี่ยยากลำบาก มีแต่ปัญหาการเมืองในที่ทำงานนะครับ เงินทองไม่พอใช้นะครับ จนคุณไม่รู้ว่าทางออกจะไปอยู่ตรงไหน นั่นแปลว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่คุณไม่สามารถ มีความรู้สึกในการควบคุมชะตากรรมตัวเองได้ และนั่นจะทำให้คุณเริ่ม ขาดความสุขในที่ทำงาน งานวิจัยทางจิตวิทยานะครับ ที่สรุปว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกว่าตัวเองควบคุมไม่ได้เนี่ย สมองส่วนลึกที่มีชื่อว่าอะมิกดาลานะครับ ซึ่งเป็นสมองควบคุมสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดของมนุษย์เรา จะส่งสัญญาณสองอย่าง ว่าให้คุณสู้สุดชีวิตหรือไม่คุณก็หนีออกไปจากสถานการณ์นั้นนะครับ ความสามารถในการคิดวิเคราะห์แก้ไขปัญหาเนี่ยจะถูกจะหายไป เพราะว่าถูกเจ้าอะมิกดาลาเนี่ยควบคุมไว้นะครับเทคนิควันนี้นะครับจากภาพยนตร์ที่ชื่อว่า The Mask of Zorro มีบทเรียนหนึ่งบทเรียนที่สนน่าสนใจและจะเตือนใจให้ทุกคนเนี่ยสามารถมีสติในการควบคุมสถานการณ์และปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเราได้ครับเป็นเรื่องราวของจอมดาบใส่หน้ากากแล้วก็คอยช่วยเหลือคนยากจนที่ถูกกดขี่โดยรัฐบาล ก็พระเอกเนี่ยชื่อว่าอาริฮันโดรนะครับ ซึ่งสูญเสียพี่ชายไปจากการที่โดนผู้ร้ายเนี่ย ใส่ร้ายป้ายสีแล้วก็ฆ่าพี่ชายเขาตาย เขาโกรธ เกลียดร้ายซึ่งเป็นหัวหน้าผู้กองนะครับของรัฐบาลคนนี้มากนะครับ ผู้กองคนนี้ชื่อว่าผู้กองเลิฟนะครับ และอเลฮันโดรเนี่ยเพื่อที่จะแก้แค้นนะครับ ก็เลยพยายามทุกวิถีทางในการ กำจัดจำกัดผู้กองเลิฟให้ได้ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็สูญเสียบ้านนะครับ สูญเสียครอบครัวจนได้มาพบกับอาจารย์ ซึ่ง มีชื่อว่าดอนดิเอโกนะครับ ซึ่งคนนี้คือซอโรที่ต้องการจะปลดเกษียณและกำลังหาลูกศิษย์มาทำหน้าที่ซอโรเพื่อช่วยเหลือคนยากคนจนแทน แล้วเมื่อเขามาเห็นอาริฮันโดพระเอกของเรื่องนะครับ ก็เลยอยากที่จะสอนวิชาดาบแล้วก็บทเรียน แล้วก็มอบตำแหน่งของซอโรให้กับอาริฮันโดเป็นซอโรคนที่สองหนึ่งที่ดอนดิเอโกสั่งสอนอาริฮันโดให้กลายเป็นซอโรคนใหม่ที่ดีได้เนี่ยก็คือเรื่องให้ ลืมความแค้นของอาริฮันโดที่มีกับผู้กองเลิฟอาริฮันโดเนี่ยตอนแรกๆมีความคิดท่วมหัวว่าตัวเขามีปัญหาเต็มไปหมดเลยนะครับ บ้านเขาถูกทำลาย พี่ชายเขาถูกฆ่า แล้วก็ ศัตรูของพี่ชายก็ยังอยู่ตรงนั้นนะครับ ซึ่งมีอำนาจมาก มีลูกน้องเยอะ และเขาไม่มีความสามารถที่จะไปแก้แค้นได้ ความคิดทุกอย่างเนี่ยรุมเร้าในหัวของอาริฮันโด เต็มไปหมดเลยทำให้ตัวเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ผลลัพธ์และชะตาชีวิตของเขาได้ มันทำให้การฝึกวิชาดาบในตอนแรกเนี่ยเป็นไปอย่างกระท่อนกระแท่นมากๆ แล้วก็ไม่มีความคืบหน้านะครับ
This is called a training circle, the master's wheel. This circle will be your world, your whole life. Until I tell you otherwise, there is nothing outside of it.
Captain Love is out.
There is nothing outside of it. Captain Love does not exist until I say he exists. As your skill with the sword improves, you will progress to a smaller circle. With each new circle, your world contracts, bringing you that much closer to your adversary, that much closer to retribution.
แอนโดเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็มัวแต่คิดที่จะแก้แค้นถึงผู้กองเลิฟนะครับเขาก็จะมองเห็นผู้กองเลิฟอยู่เต็มไปหมดทั่วโลกนะครับแต่ว่าอาจารย์ดอนนี้ก็บอกว่านะครับในโลกของคุณซึ่งอยู่ในวงกลมนั้นเนี่ยมันไม่มีผู้กองเลิฟ จนกว่าฉันที่เป็นอาจารย์จะบอกว่าให้คุณมองเห็นผู้กองเลิฟ ได้ และบอกว่าให้อาริฮันโดนะครับโฟกัสการฝึกวิชาดาบของตัวเองในวงกลมเล็กๆให้ดีขึ้นก่อนแล้วค่อยๆขยายขยายขยายวงกลมขึ้นไป zorro circle เนี่ยคือการจำกัด ความคิดนะครับ กับปัญหาที่อยู่รอบตัวเราให้อยู่ในจุดที่เราสามารถควบคุมได้เท่านั้นก่อน แทนที่อาริฮันโดจะมัวพะวงถึงว่าเมื่อไหร่ฉันจะไปแก้แค้นผู้กองเลิฟได้เขาควรจะพะวงว่าวันนี้นะครับเขาควรจะฝึกวิชาดาบอะไรในใกล้ๆตัวเขาให้ชำนาญที่สุดก่อนและเมื่อเขาพัฒนาทักษะขึ้นไปเรื่อยๆเขาก็จะขยายขยายขยายทักษะจากระยะใกล้เป็นระยะกลางเป็นกระโดดโหนโคมระย้าเป็นขี่ม้าจนในที่สุดเขาจะเข้าใกล้ตัวของผู้กองเลิฟมากขึ้นและเขาก็จะสามารถกำจัดผู้กองเลิฟได้เรื่องการจำกัดโฟกัสนะครับของเราให้อยู่ในปัญหาที่เราควบคุมได้เท่านั้นก่อนเนี่ยมีเขียนอธิบายไว้ในหนังสือ Seven Habits นะครับของ Stephen Covey สำหรับ เจ็ด อุปนิสัยของผู้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ในอุปนิสัยที่ หนึ่ง ที่ชื่อว่า proactive นะครับสตีเฟน คอวีพูดไว้เรื่องเกี่ยวกับวงกลมนี่นะครับ circle of influence นะครับ ก็คือให้เราเนี่ยโฟกัสไปในวงกลมหรือขอบเขต ในเรื่องที่เราควบคุมได้เท่านั้นนะครับ ส่วนเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปสนใจ และเมื่อเราทำตัวเราเองให้เก่งขึ้นเหมือนกับอเลฮันโดรที่มีฝีมือดาบมากขึ้นก็จะไปเรียนรู้ทักษะอื่นต่อไปได้เนี่ยเราก็จะสามารถขยายวงกลมของ influence หรือวงกลมที่มีเรามีอิทธิพลเนี่ยให้ขยายใหญ่ขึ้นขยายใหญ่ขึ้น จนไปสู่เป้าหมายของเราได้นะนะครับวันนี้เนี่ยคุณเกิดโชคร้ายสุดๆนะครับ คุณถูกบริษัทลดเงินเดือนเพราะว่าพิษโควิดนะครับ คุณถูกแฟนบอกเลิก และแถมคุณก็ยังขาหักเข้าโรงพยาบาลอีกนะครับ เกิดเหตุการณ์นี้ สาม อย่างพร้อมกันนะครับ ถ้าคุณตามตามหลักของ mask of zorro นะครับ สิ่งที่คุณควรจะทำได้ก็คือกำจัดวงของสิ่งที่คุณควบคุมได้ก่อนนะครับ แทนที่คุณจะกังวลว่าเงินฉันหายไปครึ่งหนึ่งแล้วแฟนฉันไปมีคนใหม่แล้วนะครับ สิ่งที่คุณควรจะต้องทำก่อนก็คือ โฟกัสไปใน circle of influence นะครับ หรือวงกลมที่คุณทำได้ ซึ่งก็คือการรักษาตัวคุณจากขาหักให้หายดีก่อนนะครับ คุณก็เข้าโรงพยาบาลไปแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าทำไมทำยังไงฉันถึงจะมีเงินกลับขึ้นมาทำยังไงฉันถึงจะเอาแฟนของฉันที่เลิกบอกทิ้งฉันไปกลับมาได้นะครับ ไม่ต้องนะครับโฟกัสไปที่การรักษาขาตัวเองให้หายนะครับ เมื่อคุณรักษาขาตัวเองให้หายแล้วคุณก็จะกลับมาใช้ชีวิตตามปกติทำงานได้นะครับ พัฒนาตัวเองได้ให้เป็นคนที่ดีขึ้น เก่งขึ้น หาแฟนสวยกว่าเดิม แล้วก็หางานที่ดีกว่าเดิมได้ในที่สุด แต่ถ้าคุณมาโฟกัสทุกสิ่งทุกอย่างรวมกันนะครับ โอ้เงินฉันก็ไม่มีแฟนฉันก็ไม่รู้ไปไหนนะครับ คุณสุดท้ายแล้วขาคุณก็ อาจจะไม่ได้รับการรักษาด้วยนะครับ และนั่นก็จะทำให้ชีวิตคุณไม่มีความสุข สรุปวันนี้นะครับ ถ้าต้องการจะทำตัวให้มีความสุขนะครับหนึ่งในสามปัจจัยของการทำตัวเองให้มีความสุขเพื่อจะได้รุ่งเรืองขึ้นในชีวิตก็คือ ให้โฟกัสในสิ่งที่คุณควบคุมได้เท่านั้นนะครับ นึกถึง zorro circle หรือวงกลมของ Zorro ตอนที่ Alejandro ใช้ฝึกวิชาดาบของเขานะครับ ไม่ต้องกังวลสิ่งอื่นนะครับ สรุปนะครับ สาม ปัจจัยทวนกับ สาม วิดีโอแรกนะครับ สาม ปัจจัยที่ทำให้คุณมีความสุขรวยขึ้น ได้รับการโปรโมทในที่ทำงานคือ หนึ่ง มองโลกในแง่ดี สอง ช่วยเหลือคนอื่น และ สาม ที่เรา cover ในวิดีโอนี้นะครับ โฟกัสในสิ่งที่คุณควบคุมได้ สิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ คุณคือซอโร่คนใหม่ที่ต้องฝึกวิชาดาบของคุณให้เก่งก่อน ก่อนที่จะคิดไปแก้แค้นศัตรูของคุณนะครับ วันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบใจเนื้อหานะครับ ฝากกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ